นะพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม มะขามบอนไซพี่น้องนี่ นี่ กะเก็บรายละเอียดบ่ทันได้ดีปานใดพี่น้องนี่ แล้วก็บ่ทันได้ ทำความสะอาดกระถางปานใดนี่ ช่วงนี้พักการเข้าลวดก่อนนะพี่น้องนะ ว่าเข้าลวดผมเคยลองแล้วพี่น้องก็ดีคือกันพี่น้องแต่ว่าผมอยากอยากลอง หลายๆสูตรพี่น้องนี่อยากศึกษาหลายๆสูตรพี่น้องนี่ เห็นไหมพี่น้อง ผมเอาเอ่อ <coughs> ลำต้นมะขาม นี่ ทัก เป็นสามต้นทักใส่กันนี่พี่น้องนะ <coughs> ทักคล้ายๆทักเปียพี่น้องนี่ นี่ ก็มีหลาย รูปแบบ และหลายรูปร่างพี่น้องนี่ นี่ เห็นปะ นี่ นี่ ฝั่งนี้ก็สองต้นก็มี ทักใส่กันเลยพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ก็ หมุนลุ่มอุ้มใส่กันก็มีพี่น้องนี่หมุนลุ่มอุ้มใส่กันเลยพี่น้องนี่ทักหน้าทักหลังพี่น้องนี่ <coughs> อันนี้ก็เป็นการทดลองและเก็บบรรยากาศเก็บความรู้ มาให้พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้องนี่แล้วก็ฝั่งขวามือนี่ก็บ่ทันแล้วพี่น้องนี่ นี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ